เพิ่นเอาบักพร้าวมาให้สองหน่วย
บักพร้าวเป็นบักพร้าว
จ้า บักพร้าวดิบ
บักพร้าวดิบเท่านี้
ฉันฉันก็มาพาพาพาว่าสิพากินน้ำ
ครับ
พากินน้ำมันบ่มีมันบ่มีน้ำมันมีแต่ของกินอยู่ในหน่วยบักพร้าวมันเป็นเป็นคือแกงเห็ดแดงนี่นะ
อืม
อืม
ฉันก็นั่งตักกินตักกินบาด
ครับ
กินกับยายม่น
ครับ ก็ได้กินนำเขาเนาะ
อืม
กินกินอิ่มหน่วยนั่นกินจนอิ่ม
ก็ได้มุ่นกินอิ่ม
งวดนี้คุณแม่คิดว่าน่าจะเป็นตัวใดล่ะเพิ่นมาบอกแนวนี้
งวดนี้มันก็เป็นบักพร้าวบักพร้าวมันก็บ่มีขีดมีหยังก็สิเป็นศูนย์เนาะ
คูณแม่นครับ
ฉันจะซื้อนั่นซื้อเก่าศูนย์ศูนย์นะ
เออ
อืม
เป็นหยังว่าเก้าศูนย์ศูนย์แม่
อันผู้เฒ่าเป็นเก่าเนี่ยบักพร้าวก็สองหน่วย
วันนี้พอเที่ยงก็มาอยู่กับคุณแม่วันเนาะเป็นผีแม่เพิ่นครับมาบอกสองงวดซ้อนล่ะครับงวดแรกให้กล้วยมาสองหวีออกเก้าเก้างวดที่ผ่านมาให้บักพร้าวสองหน่วยเนาะบ่าวเตี้ยเนาะ
แม่น แม่นครับ
แต่ว่าปรากฏว่าพาบักพร้าวไปแล้วแทนที่สิมีน้ำกลับบ่มีน้ำครับกลับเป็น
เป็นกับข้าว
เป็นคล้ายๆแกงเห็ดจังซี่นะครับท่านผู้ชมอยู่ในหั่นเห็ดแดงเพิ่นก็ได้ตีให้เลยเก้าศูนย์ศูนย์แม่วันว่าบ่มีพลาดเพิ่นว่าตัดเลนเอากะแม่นอีหลีครับท่านผู้ชมเนาะเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเนาะได้ยินข่าวว่าเพิ่นถือเลขหลายได้อครับงวดที่ผ่านมา <laughs> สวัสดีครับแม่วันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถือหลายไปได้แม่งวดนึงหั่น
อันคันเพิ่นเข้าใจเต็มมันก็ได้หลายอยู่เข้าใจบ่เต็ม
หลายอยู่แม่นบ่
ได้
แต่ว่าส่วนมาก
สองเอ้ยสองหมื่นห้าบ่
สองหมื่นห้าโอ้
ส่วนมากมักส่วนมากเขาเจ้าบ่ค่อยจ่ายเต็มเนาะ
คันจ่ายเต็มมันก็ได้ต้องได้สามหมื่นเพราะว่า
สามหมื่นกว่า
มันก็บ่ค่อยมั่นใจปานใดเนาะก็เลยบ่บ่กล้าเล่นหลายเพราะว่าเลขมันเป็นเลขอั้นคันเลขบ่
ครับ
อืม
อั้นฉันสิใส่แม่มันตัวละห้าพันพุ่น
แม่นอยู่มันมาถือเลขอันนำ
จึงบอกว่ามั่นใจเฮ็ดมือจังซี่คือบ่พากันเอาซั่น
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นก็อาจจะเอาอยู่บ่จักบ่เที่ยงก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่าแม่วันก็บอกอีหลีครับว่าเก้าศูนย์ศูนย์ก็ตัดเลนก็แค่เก้าศูนย์ศูนย์
โอเค
เก้าศูนย์ศูนย์เนาะเท่านั้นเลขบ่ได้หลาย
แม่น บ่หลายตัวแค่สามหางหนึ่งครับ
เลขสามตัวขอรอ
เลขสามตัวคลอ
เลขสามตัวขอเหรอ คุณไม่วันว่าเนาะ
มันก็น่าไปจะถือกี่ดีได้ครับเลขนั่นก็แม่นตัดเลนแต่ว่าพอเที่ยงก็มั่นใจว่ามี เอฟ ซี หลายคนหลายท่านอยู่น่าจะมีคนถูกอยู่เพราะว่ามันเป็นโค้งสุดท้ายนำเนาะ
ไปเฮ็ดงานบอกเขาถือบอกเขาอยู่บนเฮ็ดงานถือเบิดโรงงานคนหกร้อยกว่าคน
โค้งสุดท้าย โอ
โอ้ยบ่ตก้งานเลย
มื้ออื่นที่เขาจะเบียร์ให้กินตายบ่ได้เฮ็ดงานนะ
โอ้
โอ้ ครับ มื้ออื่นก็จะมีการเลี้ยงแม่แม่วันแล้ววันนี้
มื้อนี้ไปตกกามาบ่ได้ไปมื้อนี้
ครับ มื้อนี้แม่วันไปตกกาเลยครับเลยวันนี้บ่ได้
ค่ะ
ฝันแล้วบ่แม่
ทำงาน
ก็บ่ถึงบ่ฝันมันก็อยู่ซื่อๆอยู่มันก็คิดอยากได้
โอ
อัน้งวดนี้บ่ทันฝัน
วันฝันบ่ท่านได้
มื้อวานขี่รถไปเมืองนี่ขี่รถคันนี้พัดแต่ซื้อมานี่รถคันนี้บ่เคยแกะดังมานำจักเทื่อ
ครับ
อืม
มื้อวานนี่ดัง
ดัง
ดังคือคนบีบนี่
ครับโอ้
มอเตอร์ไซค์คันนี้
รถคันนี้
เออ
มอไซค์
แม่นบ่คะ
มันอยู่ในหูอยู่
โอ้อยู่ในหู
อยู่รถอยู่รถอยู่รถอยู่ว่าซั่น
อยู่รถ เลขอยู่รถ
แต่ว่าแกรถหั้นดังอยู่ไปกดไว้จั่งใดก็บ่เซาก็ได้บอกว่าอย่าสิบีบหลายอยากไล่ย้านคนอยากไล่โอ้ยขนคิงลุกแท้
ว่าบอกว่ามากคนหัวลูกดีแต่ละกันท่านผู้ชม
รถ โอ้ครับผมจริงคือครับ
ว่ามันได้ยินในหูเลยว่าอยู่รถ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 
ทวด อยู่รถอยู่รถรถก็แกก็ดังแป๊กแป๊กอยู่กดจั่งใดก็บ่เซาดังนะนี่
แต่ว่าเป็นได้ยินชัดเจนว่าเป็นเสียงแม่คักๆ
เสียงแม่
เสียงแม่ผู้เสียชีวิตไปนะครับ
อื
แม่น
ม
ที่แม่เพิ่น
แล้วคันสมมุติว่าแม่จะซื้อนี่แม่จะซื้อตัวใดคะ
ซื้อตัวใดบ่ติ
ค่ะ
ก็ซื้อที่รถนี่แหละ
คือรถ ตัวไหนเนี่ยที่ว่า
ตัวใดล่ะคะ
ตัวไหนเป็นโอ้แม่
นี่เลย
ตามนี้เลยบ่คะเจ็ดสอง
ซื้อเจ็ดสองศูนย์มั้งครับ
แมน
ศูนย์บ่คะ
แมน
แม่ซื้อเจ็ดสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์
บานี้บ่ขึ้นฝันแนวเด้บัดนี้
ครับ
เป็นบักยางมาสองหน่วย
เอาปักยางแล้วครับตัวนี้
เป็นบักยางมาสองหน่วยฉันว่ากับหน่วยนึงฉันเอาปงใบแม่นบักยางทุกบักยางเครือนะ
ครับผม
ใบใบยางป่าอยู่ครับ
มันยางสีเหลืองนะบ่แม่
บักยางสีเหลืองแมน
อืม
ยางสีเหลืองนะครับเนาะ
บักยางมาสองหน่วยฉันก็มามาปงไว้หน่วยนึงฉันหน่วยนึงฉันมาบีกินบีกินแต่ว่ามันบ่มีในบักยางมันเป็นติ่งใหม่สามติ่ง
ติงใหม่สามติง
อยู่ในหน่วยบักยางแมน
สาม
ฉันก็มาเบิ่งว่าก็มาพี่บางบักยางมาอ้าวบักยางมันคือเป็นติ่งใหม่ฉันบ่เนาะ
ค่ะ
บ้านก็ได้เอาติ่งใหม่มาใส่กับรถโต๊ะเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
เอามาใส่กันด้วยเลย
จ้า
อืม
มาเกี่ยวกับรถห่วยไม่วันฝันว่าได้กินไปถูกเยอะครับเนี่ยฝันว่าได้กิน
คนคิงลูกเอ้ย
บอกมานั่นคนหัวผมจงรู้บอกอีดีเด้
เป็นติ่งสามติ่งฉันก็เป็นติ่งแดงๆเนาะฉันก็เอามาดึงดึงดึงเปลือกพี่ออกมันมันเป๊ะๆออกนะก็มาเทียบกับล้อรถกับตัวตัวโต๊ะเดียวกันปั๊บกับติ่งนั่น
ค่ะ ติ่งนั่นเป็นตัวเลขแม่นบ่คะแม่
ติ่งมันเป็นตัวเลข
โอ้
ก็มาตรงกันกับเลขท้ายรถของแม่อีก
ตรงกับนี่ฉันเอามาเทียบ
เลขรถเลย
ฉันเอามาเมื่อคืนเอามาเทียบความฝันน่ะนะ
อืม
เอาติ่งนั่นมาเทียบแต่ตัวนี้
ค่ะ
เหมือนมันเป็นเลขตัวเดียวกันบัดนี้
ครับ
ค่ะ
โอ้อยู่ในติงนั่นเป็นตัวเลขเจ็ดสองศูนย์คือกัน
ในในติ่งในติ่งในติ่งติ่งบักยางนั่น
เจ็ดสองศูนย์ตัวเดียวกันกับที่แม่วันเพิ่นบอกว่าอยู่ลูกบักยางบักยางป้านี่เป็นลูกสีเหลืองนะครับท่านผู้ชมจะมีเครือเนาะขึ้นน้ำต้นไม้ถ้าไผอยู่ภาคอีสานนี่คงจะหูจักอยู่หรอกครับแต่ว่าถ้าเป็นคนไทยคนภาคกลางภาคใต้อาจจะบ่หูเนาะมันจะเป็นลูกสีเหลืองปรากฏว่าเพิ่นมาแกะกินลูกนึงว่าสิกินว่าแกะไปแล้วบ่มีบ่มีในครับผมจะเป็นติงออกมาคล้ายๆว่างอกออกมาสามกิ่งสามติงนะครับท่านผู้ชมสามติงนั่นก็มีตัวเลขทั้งสามทั้งสามตัวสามตัวสามกิ่งเลยครับผมก็คือเจ็ดสองศูนย์มาเทียบเบิ่งแล้วเป็นตัวเดียวกันกับทะเบียนรถเป๊ะเลยครับผมเนาะไก่ท่านผู้ชมทุกท่านลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับผมเนาะไผมากก็ลองจดไปเบิ่งเอาไว้ถ้าเบิ่งครับผมหรือว่าสลากกินแบ่งออกมาก็เก็บไว้จักใบสองใบก็ได้เนาะครับผมเนาะคุณแม่วันบอกว่ามั่นใจแห้งคือกันเพราะว่าขี่รถมาฮอดเมมที่ได้เอาคุณยายไปไปปลานั่นปรากฏว่าดังแห้งว่าสั่นเลยแต่คล้ายๆเพิ่นจะส่งสัญญาณบอกว่านี่ละเลขมันอยู่ตรงนี้ละเอาให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานถูกกันตรงๆจังๆทั้งสามตัวเลยเนาะครับผม